Oh my God, you're bleeding.
จะลงแล้ว แก้วหัวแหวนนะครับ ต่อยหน้าต่อยหน้าเยอะ
สวัสดีจากอุดรธานีค่ะ วันนี้กิ๊กอเมริกากับไทเลอร์อยู่ที่อุดรนะคะ พวกเรามาทำอะไรกัน
วันนี้ตอนเย็นครับ2 ทุ่มไทเลอร์จะไปต่อยมวยครับ
What happened? Like, how come you're fighting tonight?
ไทเลอร์อยากออกกำลังกาย
อือฮึ
ไทเลอร์ไม่มียิมมวยอยู่จังหวัดบึงกาฬจังหวัดหนองคายครับ
ใช่
ไทเลอร์ไปอุดรไปออกกำลังกาย2 วัน ครูอยู่ยิมมวยบอกไทเลอร์ต่อยมวยบอกครับไทเลอร์บอกใช่ครับ ไทยโทรศัพท์ number phone number ใช่
อ่ะ
อีก2 วันครับครูโทรไทเลอร์ไทเลอร์ไทเลอร์ ต่อยมวยบอก
อยากต่อยมวยบอ
ไทเลอร์ ไทเลอร์บอกได้ได้ได้เมื่อไหร่ครับ12 วันครับ โอเค12 วันโอเคไทเลอร์ return to ใช่ไหม
ใช่
ไปอุดร ชกมวย training 10 วัน10 วันครับ
ใช่กิ๊กก็ไม่ได้มาด้วยนะคะ ก็คือที่ไทเลอร์บอกก็หมายถึงว่าไทเลอร์เนี่ยมาออกกำลังกายที่อุดรเพราะว่าเขาอยากจะแบบออกกำลังกายฝึกมวยไทยเฉยๆนะ แต่ว่าครูเนี่ยก็ถามว่าไทเลอร์อยากต่อยมวยหรือเปล่านะ ไทเลอร์ก็ได้ตอบตกลงนะคะ แล้วก็ได้ต่อยอีก 12 วันต่อมา ซึ่งก็ใช้เวลา train ประมาณ 10 วันนะคะ และในที่สุดวันนี้ก็มาถึงพวกเราอยู่ที่อุดรแล้วมารับไทเลอร์ไปที่บ้านเชียงค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมีอีเวนต์พิเศษก็คือเป็นงานมหกรรมมรดกโลก Is that right?
What?
Something like that. เราก็จะไปที่นั่นนะคะ นอกจากจะมีต่อยมวยก็มีกิจกรรมอย่างอื่นอีกด้วย กิ๊กเนี่ยคิดมาทีไรรู้สึกเสียวไส้นะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไงเวลาที่ไทเลอร์โดนต่อยอยู่บนเวที So do you have like a weird feeling in your stomach when you think about it?
คิดว่าไทเลอร์ พร้อม85%ครับ
อ่าพร้อม 85%
10 15ไม่รู้เพราะว่า ไม่รู้จักคนต่อยกับไทเลอร์ด้วย
อืม
ไม่รู้แข็งไม่รู้ไม่แข็งไม่รู้ ชก เร่งเร็ว ไม่รู้ชกช้า
อ่าไทเลอร์ก็ไม่รู้
ใช่ไหม ไม่รู้จัก 15% ไม่พร้อมเพราะว่าไทเลอร์ไม่รู้จักครับ
ใช่ ไทเลอร์บอกว่าไทเลอร์ก็ไม่รู้นะคะว่าคู่ต่อสู้จะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นก็อ่ะเผื่อไว้สัก 15%แต่ตอนนี้คือมั่นใจ 85%แล้ว เอาเป็นว่าก็มาลุ้นไปด้วยกันกับกิ๊กกับไทเลอร์นะทุกคนวันนี้พ่อกับแม่กิ๊กก็มาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทเลอร์ เรากำลังเดินทางไปที่พิพิธภัณฑ์บ้านเชียง งานเริ่มตอน2 ทุ่มนะคะ เขาจะเริ่มต่อยมวยกัน2 ทุ่มเลยไป
งานเฉลิมฉลองมรดกโลกบ้านเชียง
ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเชียงแล้วนะคะ ทุกคนกิ๊กก็กำลังเดินไปหาเวทีมวยว่าเวทีอยู่ตรงไหน เรามาถึงเวลา1 ทุ่มกว่าๆหาที่จอดรถได้เรียบร้อยก็เดินเข้างานนะคะ เห็นแสงไฟบนฟ้า เยอะมากคือไม่คิดว่าคนจะมาเยอะนะ <laughs> ไม่คิดว่ามันจะเป็นงานใหญ่นะคะ อาจจะแบบทำให้ไทเลอร์ประหม่านิดหน่อยเพราะกิ๊กเองก็มือเย็นแล้วตอนนี้ เดี๋ยวไปถามความรู้สึกไทเลอร์ดีกว่า ถามด้วยว่าพ่อใหญ่โทนี่พ่อของไทเลอร์รู้สึกยังไงที่ไทเลอร์มาไทยทริปนี้อยู่ๆก็จะได้ต่อยมวยนะคะ Alright, Tyler, what does your dad think of this?
He likes it. He thinks it's going to be very fun for me, and he thinks I'll do just fine as long as I train, which I did every day, twice a day, sometimes three times a day.
Is he scared? Is he scared that you're gonna get knocked out?
No.
มาดูกันว่า 10 วันที่ซ้อมมาจะทำให้ไทเลอร์ชนะได้หรือเปล่า
พักเสียงหลังนี่
เฮ็ดให้เนี่ยเด้อ
บ้านประตูแต่ว่าข้างหลังผมมีอย่างนะ
ก่อนหน้านี้กิ๊กก็พาไทเลอร์ไปกินข้าวมานะคะ กินได้นิดเดียวเพราะว่าก่อนจะชกเนี่ยเขาจะไม่ค่อยกินอะไรกันนะทุกคนแต่ว่าไทเลอร์บอกอยากกินพิซซ่ามากๆ ถ้าไม่ได้กินพิซซ่าก็คงจะไม่มีแรงก็เลยไปกินพิซซ่ามาสองสามชิ้นนะคะ แต่ว่าพยายามไม่แบบกินเยอะจนเกินไปเนาะ ทุกคนยิ่งเดินเข้าไปใกล้เวทีมวยนะกิ๊กยิ่งตื่นเต้นนะคะ ไม่รู้ว่ากิ๊กกับไทเลอร์ใครตื่นเต้นกว่ากัน
เธอน่ารักมากเลย
ใช่ด้วย
ขอบคุณครับ
เออ
ไทเลอร์กำลังจะไปต่อยมวยค่ะวัน
โอ้ยดีใจได้เห็นนั่นอันติดตามกิ๊กตลอดนะตอนนี้กำลังขายอิหยังอยู่กับเห็นไทเลอร์เธอไปเปิดร้านอยู่อีกร้านนึงก็ปะปู
ค่ะ ค่ะ
แม่ชื่นชอบเธอมากๆเลย นี่ถ่ายรูปหน่อย เนี่ยแม่ขออนุญาตถ่ายรูปด้วยนะลูก
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
พ่อไปไหนพ่อก็ดูพวกเธอเหมือนกัน
อ๋อเหรอคะ เดินเข้ามาสักพักก็เริ่มเจอ FC แล้วนะคะ FC เข้ามาขอถ่ายรูปบ้างแล้วกิ๊กก็เลยถือเป็นการโปรโมทไปด้วย ช่วยไปเชียร์ไทเลอร์หน่อยนะ เพราะว่ากิ๊กไม่ได้โปรโมทในเพจไม่ได้โปรโมทใน YouTube เลยนะคะไทเลอร์เองก็ไม่อยากให้กิ๊กโปรโมทเท่าไหร่เพราะกลัวว่าพอ FC มาแล้วเนี่ยงานมันจะไม่ได้ใหญ่ แล้วก็ไม่ได้เป็นการชกที่จริงจังเหมือนที่คิดเอาไว้นะคะไทเลอร์ก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะมีสิทธิ์ชกในงานใหญ่แบบนี้นะคะทำให้ไม่ได้แจ้ง FC ล่วงหน้าเลย ก็เป็นว่าได้ชมคลิปนี้หลังจากที่ชกเสร็จเรียบร้อยแล้วกันนะทุกคนกิ๊กจะพยายามตัดให้เร็วที่สุดนะคะ วันนี้มีเวทีเยอะมากนะ ทุกคนตอนนี้เราเจอเวทีมวยแล้วนะคะ อยู่ตรงนี้นี่เอง พุ่นนะพุ่นนะ ตอนนี้โค้ชก็มาแล้วนะคะ นี่คือครูมวยของไทเลอร์นะคะ ที่พาไทเลอร์มาต่อยมวยวันนี้
ตัว
คนเยอะ
มามินิ
นะครับ
ลุมพินีโจเชไคโน
วันนี้ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่งานประจำปี
เราแค่รอคู่ชกมาถึงเราก็จะได้ขึ้นเลยทุกคนเพราะว่า
มีมวยหญิงสองคู่ น้องปันปันพบกับ
เราไม่ใช่คู่เอกนะคะ เป็นคู่แบบสมัครเล่นเนาะก็จะขึ้นก่อนนะคะ
น้องขวัญฟ้านะครับ แล้วก็มาที่ ลุมพินีราชดำเนินแล้วก็เวทีใหญ่ๆใน
Can you fight for me, babe?
Why?
นะครับ เพราะว่าทุกวันนี้โลก
มวยกลัวกลัว
นะครับ มัน
กลัวแล้วเหรอ
ใกล้กันแล้วนะ
สุกิมครับฝ่ายแดงพบกับนักชกฝ่ายน้ำเงิน สิงโตเล็กสิทธิ์พ่อโจโฉ หรือว่าสจทุยชัยวานขึ้นมาแล้ว ทุนการศึกษามีเท่าไหร่วางได้เลยนะครับ
นะครับเป็นสมนึกก็ นะครับ จัดสรรเวลานะครับ
Rockstar.
ดูผลงานน้องให้หนูตัวน้อยๆนะครับ
กลับมาดูนะครับสำหรับคู่แรกคู่เปิดหัวของเรา เอาละครับคู่แรกของเราเนี่ยโอ้โหโดนจังหวะสองจนได้ครับตอนนี้ อายุฝ่ายแดงนะครับในช่วง ลอยกว่านะครับ น้ำเงินเนี่ยตัวเล็กเสียเปรียบบอกว่าใหญ่กว่าเธอก็เจอมาแล้วมันไม่กลัวอยู่แล้วสิ ทำได้ทำไปนะครับทำได้ทำไปยกเข้าหายังใจยังอยู่ เจาะยางไปทีนึงเททำได้จะ
ขณะนี้คู่ชกของไทเลอร์ก็มาถึงแล้วค่ะทุกคนทั้งสองฝั่งก็กำลังเตรียมความพร้อมให้กับนักมวยนะคะ ทางนี้ก็กำลังนวดน้ำมันพันมือกันเลยทีเดียว
เดินทางแล้วทำได้ทำไปนะครับทำได้ทำไปอย่าทำเป็นเล่นหนูอย่าทำเป็นเล่น 4,000 บาทด้วยกัน เพชรริมโขงมาข้างขวาแทงซ้ายฟันศอกสวนมาครับยกชัย เพชรริมโขงตีเข่าซ้าย
เดี๋ยวผมจะปลดเชือก
แม่ตีแล้วขวางไว้เลยครับเพชรริมโขง
ไทเลอร์ขึ้นข้างบน นะ ให้ขึ้นทั้งเชือกนะครับเดี๋ยวผมจะปลดเชือกลงให้แกขึ้นทั้งเชือก
ครึ่งทางแล้วตอนนี้ครึ่งทางแล้ว
You don't go under the rope. You go over it, okay? He's gonna press it down.
อยู่ห่างกันเกินไปนิดหน่อยหนูเข้าใกล้ๆกันหน่อยเข้าใกล้ๆ
Yeah.
คู่ต่อไปนะครับจิมมี่พบกับไทเลอร์นะครับ ขึ้นสู่เวทีกันเลยจบจากคู่นี้ก็จะเป็นคู่เปิดของเรานะครับหัวแก้วหัวแหวนพบกับเสีย พบกับโชคนะครับคู่ต่อไปหัวแก้วหัวแหวนพบกับโชคคู่เปิดของเรา ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ พันตรีสุเป้คำพิมานนะครับ ท่านสมยศ บางละออนะครับคุณมิ่งเมืองบุรินทร์มิตร นายรังสิตจันใจนาย นายพร้อมพงศักดิ์สิทธิพรหมนะครับผู้ใหญ่ใจดีของเราโอ้ยคู่นี้เป็นมวยใหญ่ครับขึ้นมาแล้วครับแม่หมากสีดาบ่เลยแม่มาแล้วครับตอนนี้หมากสีดาสีขาวจั๊วะเลย
มันคือขายพิซซ่าวะนี่
เป็นมวยรุ่นใหญ่
สอบถามบุญถึงกับ ซุปเปอร์นายสสมพรบุญถึงแก่นนรสิงห์มวยไทย สักวามวยไทยใจห้าวหาญ จิตเบิกบานบ่มีที่หม่นหมอง ปัตตภีนี่หนาข้าจะครอง คนทั้งผองต้องรู้ว่าข้าคือชาย เกิดเป็นชายต้องทนเกิดเป็นคนต้องสู้เอ้ยดูฝรั่งชกมวย ดูฝรั่งชกมวยนั้นรักแฟนหมัดมวย มาเท้าเข่าศอกเท่านั้นนะครับที่จะฟังกติกาการชก นะครับ
ครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นคู่พิเศษของเรา เป็นมวยรุ่นใหญ่นะครับคู่นี้ เตะกันแต่ละทีเนี่ยแม่เวทีสะเทือนเลยทีเดียว ยกแรก เริ่มขึ้นแล้ว ไทเลอร์ฝ่ายแดงจิมมี่นี่ฝ่ายน้ำเงิน โอ้ยเสียงดังฟังชัดครับประสานกันคนละแข้งครับจิมมี่เย็บซ้ายเดินเข้าหาไทเลอร์ไม่ยอมกันเนี่ยเป็นมวยนะครับฝรั่งเป็นมวยไม่เล่นหมัดแล้วครับตอนนี้อัปเปอร์คัต วางแข้งโต้ขึ้นมา ถีบขวาจิมมี่เดินเข้าหาถีบทำลายจังหวะ โอ้พับนอกไปทีหนึ่งครับไทเลอร์ จิมมี่เดินเข้าหา จิมมี่วางแข้งแทงเข้าซ้ายเข้าขวาไปทีหนึ่งโอ้โหจับขาได้ว่าไงโอ้ย โดนหมัด หน้าแดงไปเหมือนกันครับจิมมี่ จิมมี่เดินเข้าหาวางแข้งต่อยหมัดสวนมาเหมือนกันครับไทเลอร์ ว่าไงไทเลอร์ต่อยหมัดแหมยังไม่ถึงเหมือนกันครับ ไทเลอร์วางแข้งโอ้ยเจาะยางครับวันนี้ ยางจะแฟบหรือเปล่าจิมมี่เดี๋ยวได้รู้กันโอ้ยจิมมี่เดี๋ยวได้รู้กันโอ้ยโดนหมัดครับเต็มๆเลยครับหมัดขวา ไทเลอร์เย็บซ้ายจิมมี่วางแข้งขวาไปทีหนึ่ง เย็บซ้ายอีกทีนึงครับจิมมี่ว่าไงจิมมี่วางแข้งขวาลงมาโอ้โหล็อกคอนะครับตอนนี้ไม่ยอมให้จับเหมือนกันครับไทเลอร์ ไทเลอร์ว่าไงแม่ ผิวขาวๆนี่แดงเป็นปื้นเลยครับ สีข้างนี่แดงเลยครับเพราะว่าโดนแข้ง วางแข้งขวาครับจิมมี่ต่อยหมัดขวาไปทีนึง ยังใจเย็นอยู่ครับตอนนี้ไทเลอร์ ตัดล่างไปหนึ่ง จิมมี่วางแข้งขวา จิมมี่สืบเท้าเข้าหายกเข้ามาต่อยหมัด โอ้โหวางขวาอีกทีหนึ่งต่อยหมัดขวาขึ้นเหมือนกันครับไทเลอร์โอ้โหไม่ยอมเหมือนกันครับจิมมี่ต่อยหมัดโอ้ยโดนมาเต็มๆครับจิมมี่ เล่นหมัดอย่างเดียวครับตอนนี้ไทเลอร์ไม่ยอมเหมือนกัน ว่าไงจิมมี่ก็หน้าแดงเหมือนกันครับโดนหมัด พับนอกไปทีหนึ่ง วางแข้งโต้ขึ้นมาครับจิมมี่ จิมมี่ขึ้นสูงครับแข้งนี้ ยกแรกเท่านั้นนะครับยกแรกเท่านั้น แข้งขวาอีกทีหนึ่ง จิมมี่ต่อยหมัดขวา ว่าไงแม่ไทเลอร์ไม่ยอมให้จอดไม่ยอมให้กอดนะครับตอนนี้ จิมมี่เดินเข้าหาวางแข้งขวาไปทีหนึ่ง ตัดล่างอีกทีหนึ่ง ยังไม่ฟอบครับตอนนี้ไทเลอร์เสียเปรียบรูปร่างนะครับแต่ว่าได้หนาครับ หมดยกพอดี
ต่อยหน้าเยอะเข้าใจไหมเขาจะอยู่แล้วเข้าใจไหมเขาจะลงแล้ว
He's tired, babe. Get your adrenaline up. He's tired.
ครับก็สำหรับคู่เปิดรายการนะ
Hey,
ครับ
he's not blocking very well, so go for the face.
โชคปอปื้มยิมมีเลทในมาแจ้งที่ 5,600 บาท โชคปอปื้มยิมมีเลทในที่ 5,600 บาท หัวแก้วหัวแหวน
เขาล่วงเลยนะ
จะสู้ก็ตามสู้ที่ 5,600 บาทหรือว่าลดลง ไม่
You got it, babe. You did great.
ว่ากันนะครับ ก็ให้มาประสานเดิมพัน นะครับ หัวแก้วหัวแหวนนะครับ
ต่อยหน้าต่อยหน้าเยอะๆต่อยแรงๆ
He's tired.
คู่พิธีเปิด
He's tired. Go for his face.
เชียง พบกับโชคปอปื้มยิมนะครับ คู่ต่อไปนะครับคู่นี้เป็นยกที่สองเป็นคู่พิเศษจัดให้พิเศษพิเศษพิเศษ
มาดูกันต่อครึ่งทางเลยครับตอนนี้จิมมี่ยังเดินเข้าหาเหมือนเดิมโอ้ยไทเลอร์ครับต่อยหมัดขวาครับ โดนหน้าหงายไปเหมือนกัน เอาละครับตอนนี้กาจะเอาให้อยู่เหมือนกันครับไทเลอร์ สายหมัดอย่างเดียว จิมมี่ไม่ใช่ว่าไม่โดนนะครับโดนแต่ว่ายังทนได้อยู่ครับจิมมี่ ไทเลอร์ต่อยหมัดขวาไทเลอร์เดินเข้าหาต่อยหมัดสากลนะครับตอนนี้ ต่อยหมัดขวาอีกทีนึงโอ้โหเล่นหมัดอย่างเดียว จิมมี่วางแข้งขวา ไทเลอร์ ได้เล่นหมัดอย่างเดียวครับกลับปิดบัญชียกนี้ด้วยเนี่ยจะลงได้หรือเปล่า เจอยางไปทีนึง จิมมี่เดินเข้าหา ยกที่สองครึ่งทางแล้วครับตอนนี้ แข้งซ้ายไทเลอร์จิมมี่เดินเข้าหาวางแข้งขวาเย็บซ้ายทีนึงครับไทเลอร์จิมมี่เดินเข้ามา ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว จิมมี่เดินเข้ามาแทงเข่าขวารับลงมาว่าไงให้เขาอีกทีนึงมาดิ้นยังไม่หลุดครับไทเลอร์ ต่อยหมัดครับตอนนี้ ห่วงยางไปที่หนึ่งไทเลอร์แต่ว่าจิมมี่โต้ขึ้นมาเหมือนกัน แข้งขวาจิมมี่ จิมมี่เดินเข้าหาเดินเข้ามาแข้งขวาอีกทีนึงครับไปโดนชายโครงแดงไปหมดนะครับตอนนี้ เอาคืนเหมือนกัน ไทเลอร์ก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับ เร่งทานและยกที่สอง เหยียบซ้ายไปทีหนึ่ง แข้งขวาครับจิมมี่โต้ขึ้นมา ต่อยตัดลำตัวอุ้ยแทงเข่าเกือบโดนหน้าครับ ลูกนี้ จิมมี่แทงเข้าอีกทีหนึ่ง
Punch him!
จิมมี่ต่อยซ้าย
Harder, babe! Harder!
ออกมาไทเลอร์เล่นหมัดอย่างเดียวครับยังกับมวยสากล จิมมี่ตัดล่างไปทีหนึ่งยังไม่ลงยังไม่ลงเหมือนกันเตะลูกนี้จะตัดล่างครับแต่ว่าไม่โดนครับ โอ้โหแม่เลือดออกปากเหมือนกันครับจิมมี่แม่โดนหมัดบ่อยเหลือเกินครับไทเลอร์ซ้ำที่เดิมว่าไงโอ้โห เลือดกำเดาเริ่มไหลแล้วครับจิมมี่
Good job, babe! It's bleeding!
พอจะนอนแล้วพอจะนอนแล้วไทเลอร์ไม่ต้องจับขาต่อยแรงๆหมัดขวาต่อยแรงๆพอจะลงแล้วเข้าใจไหม
มันถึงเวลาอีหลีแล้วเขาเจ้าเลือดออกแล้ว
น็อกเอา โอเค หน้ามาลงเลยมา ลงได้นะไทเลอร์ต่อยนะไม่ได้ต่อยนะ
เขาสิ
ไทเลอร์พันจีนะ ยกสุดท้ายนะลูกต่อยได้ไหมไทเลอร์ยกสุดท้าย
Last round! Last round, baby!
ขาขึ้นมาขาขึ้นมายกขาขึ้นมา
ครับสำหรับคู่ต่อไปนะครับ จะเป็นคู่เปิดนะครับ เตรียมตัวไว้เลยนะครับ หัวแก้วหัวแหวนพบกับโชค
ไปเลยโก้
มายืนรอเลยหลังจากจบคู่นี้ เป็นคู่เปิด
Give it all you have!
พันสิพัน พัน go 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 go
บีบทำลายจังหวะไม่ยอมให้เข้าใกล้เหมือนกันครับไทเลอร์ เอาจริงแล้วครับไทเลอร์เอาจริงแล้วจิมมี่เตะขวาเตะขวาได้โต้แล้วสาวหมัดอย่างเดียวครับไทเลอร์ ยังกับมวยสากลแล้วครับตอนนี้ไทเลอร์ เรียกว่าเลือดกำเดาจิมมี่ไหล
Oh, good job, babe!
โอ้โหโดนมาอีกแล้วแม่เลือดกระเด็นแล้วครับตอนนี้ ยังเดินไหวครับ โดนหมัดไปชุดไปชุด เลือดกำเดากระจายแล้วครับตอนนี้จิมมี่แม่โดนหมัดไทเลอร์เข้าไป แต่ว่ายังไม่ลงครับยังยืนไหวอยู่ เอาละครับตอนนี้เลือดกบปากแล้วจิมมี่ไทเลอร์สุดท้ายหาต่อยขวาอีกทีนะครับสับขวาเดิน ตัดล่างไปทีนึงจิมมี่แทงเข้าหาวางเข้าไปจิมมี่ก็แทงเข้าเหมือนกันโอ้โห คู่นี้ครับประเภทบู๊ดุเดือดเข้มข้นมันสะใจ ยิ่งกว่าภาพยนตร์ไทยเรื่องลำบากครับคู่นี้ครับแม่ ถึงเลือดเลยทีเดียว ทำได้ทำไปครับทำได้ทำไป อีกทีนึงครับตอนนี้ไทเลอร์ผ่อนลงมาโอ้โหเลือดกบปากแล้วครับตอนนี้จิมมี่แต่ว่ายังยืนหยัดอยู่ได้ครับแม่ไม่ยอมลงวางแข้ง เดินเข้าหาไทเลอร์เดินเข้าหาเดินเข้ามาว่าไง
เยี่ยมมากเลย ไปเลยเยี่ยม เยี่ยมมาก ชนะแล้วชนะแล้ว
Oh my God, you're bleeding. Good job, babe. I'm so proud of you.
กรรมการชูมือเรียบร้อยครับไทเลอร์ชนะคะแนนไปนะครับ ครับคู่ต่อไปนะครับคู่เปิดรายการของเรานะครับคู่เปิด นะครับ มายืนรอเลยนะครับเพราะว่าจะเป็นพิธีเปิดแล้ว เอาขึ้นมาเลยนะครับคู่เปิดของเรานะครับหัวแก้วหัวแหวน พบกับโชค เราขึ้นมาแล้วครับโชค หัวแก้วหัวแหวนก็ขึ้นมาแล้วเชิญครับอาจารย์ครับ ชายริมโขงครับ ผู้บรรยายบนเวทีเลยครับ
มันหลายบ่
เขาเป็นแข็งแรงเด้อ
เขาเก่งมากไหมไทเลอร์
เยี่ยมมากครับ
You did really good, baby. I'm so proud of you.
หมัดหนักมาก
Yes, I got it.
That was very good. Very good.
Oh, thank you.
You bashed him in the face.
I tried.
He didn't keep his guard up.
Yeah, he was waiting for kicks.
God, you're very good. Well done.
Thank you so much. Oh, I kicked his knee, maybe.
My wife wants a photograph.
Which one? Which part of your leg?
Right here.
Your ankle?
No, like right here.
เจ็บตรงไหน
Right where your dad just touched.
ตรงนี้ Right.
น้ำแข็งครับน้ำแข็งซื้อน้ำแข็งมาแกประคบมัน
Maybe.
How was it?
ม่วนไล่เด้อ ขอบคุณมากเมืองไทยครับ
<laughs>
เอากระจับมาไว้เถอะเลย ลุกได้ปะลุกได้ปะ
Can you get up?
ได้
เอากระจับมา
อู้เจ็บขานะคะเพราะไปเตะโดนเข่าเขาซะ <laughs> My dad's got it.
กันนะครับนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งสนท่านสจ จากอำเภอกันร่วมก็มานะครับวันนี้ครับเป็นทางรามวรชร
ขอบคุณไล่
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
เป็นสมาธิได้หลายท่านด้วยกัน มาแข่งทักทายไปก่อนนะครับตอนนี้ หัวแก้วหัวแหวนจะเป็นหัวแก้วหัวแหวน
สวัสดีค่ะ นักมวยเจ็บนะคะ ตอนนี้
โอ้ไม่เป็นไรครับ
จริงเหรอ เราก็กำลังพานักมวยกลับบ้านนะคะ หลังจากที่ขึ้นชกมาทุกคนผลเป็นยังไงบ้างไทเลอร์ Can you tell us about the fight? How was it?
ต่อยมวยม่วนหลายนะครับ ตอนนี้ไทเลอร์มีเจ็บอะไรนะ
เจ็บ ข้อเท้าแต่ว่าไม่ใช่ตรงข้อเท้าเนาะเป็นกล้ามเนื้อนะคะ ตรงข้างๆข้อเท้า เพราะว่าเตะแล้วโดนเขาเอาเข่ารับพอดีเนาะ
ครับ กำอยู่ bone. My muscle hit his bone.
อ๋อ ก็คือไปโดนกระดูกเขาก็เลยเจ็บนะคะ ตอนนี้ก็
ครับ
เดี๋ยวจะพาไปซื้อยาแก้ปวด ส่วนที่เหลือเจ็บไหม What about all the rest?
ไม่เจ็บ ไม่มีเจ็บ
ไม่เจ็บ
ครับ น้องแข็งแรงหลายครับ
แต่ว่าน้องแข็งแรงมากนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ เขามี
น้องคือ
เลือดเลือดเลือด
เลือดออกเลยนะคะ เขา ยิ้มให้ด้วย
Third round, third round ที่เขารู้ I อยาก knock out เขา
เขาพ่นเลือดใส่หน้าเลย
เลือด
เออ
I ยิ้ม We look at each other, we smile. He knows I'm like
อือฮึ
I'm going for it, and he's just smiling and I'm smiling. It was really cool.
เอาจริง
ขอโทษเด้อครับน้อง
<laughs> ขอโทษด้วยค่ะ
ขอบคุณหลายเด้อครับ จะ อะไรนะ จะเจอกัน ไทเลอร์จากเพื่อนได้
ไทเลอร์เป็นเพื่อนกัน ตอนนี้คือหลังจากชกเสร็จนะคะ ประกาศไปหาน้องนิดนึง เพราะว่าพวกเราก็พยายามตามหาไทเลอร์อยากจะไปคุยด้วยนะคะ
อืมอืมอืม
ก็หาไม่เจอแล้ว สงสัยก็จะกลับกันไปแล้วนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเจอกันคราวหน้าเดี๋ยวไทเลอร์พาไปเลี้ยงพิซซ่าเนาะ
มามามา let's go.
<laughs> ก็ขอบคุณนะคะสำหรับประสบการณ์เนาะวันนี้ก็มันมากทุกคนบอกเลยว่าเป็นมวยที่แบบกิ๊กเชียร์มันมากนะคะ
ครับ
เพราะว่าตอนแรกคือคิดว่าไทเลอร์จะไม่กล้าบุกเนาะก็คือคุยกันไว้ว่าดูเชิงก่อนนะ เพราะเราไม่รู้จักคู่ต่อสู้เลย ไม่เคยซ้อมด้วยกันนะคะ ไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใครอะไรมาจากไหน แล้วเขาก็สูงกว่าตัวใหญ่กว่าด้วย แต่ว่าเราก็ คือ สามยกกันนะทุกคนคือใส่ให้หมดเท่าที่มีนะคะ ก็เลยเป็นอะไรที่แบบมันมากแล้วก็คนเชียร์เยอะมาก วันนี้เสียดายจริงๆ อย่างที่กิ๊กบอกว่าพวกเราไม่รู้ว่าเราจะได้ชกงานใหญ่แบบนี้นะคะ ก็เลยไม่ได้ประกาศให้ทางเพจให้ทางแฟนคลับมาเชียร์เนาะรู้สึกเสียดายนะ เพราะถ้าเกิดว่าแฟนคลับ FC ที่อยู่อุดรรู้เขาคงจะมาเชียร์ไทเลอร์กันเยอะนะคะ แต่ว่าเอาเป็นว่าวันนี้ก็คือดูผ่านคลิปวิดีโอคลิปนี้แล้วกันค่ะ ไทเลอร์จะชกอีกไหม Are you gonna do it again?
ตอนนี้ ไม่อยากคิด
ตอนนี้ไม่อยากคิด
ชกมวยครับ
<laughs>
แต่ม่วนหลาย
อาจารย์ครับ
อืมมวยไทยอาจารย์
แล้วก็ อยากให้ขอบคุณครูบุญทึ่งนะครับ แล้วก็
ขอบคุณคุณครูบุญถึงด้วย
ครูอยู่ยิมมวย ไฟท์คลับอยู่อุดรนะครับ
อยู่อุดรค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณไล่เด้อครับ
ๆ ที่ช่วย train ไทเลอร์นะคะ
คนครูช่วยไล่ครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ สาธุสาธุโชคดีเด้อ
หลังจากที่ชกเสร็จก็คือกลับเลย เพราะว่าไทเลอร์เจ็บขาเดินไม่ค่อยไหวนะคะ ต้องไปกินยาแก้ปวดสักหน่อย พรุ่งนี้ก็คงจะระบมน่าดูนะ แต่ว่ากิ๊กแบบ I'm so proud of you, baby. Is that you? ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ใครที่ต้องการจะติดตามเนาะคุณครูบุญถึงนะคะกิ๊กก็จะแปะ YouTube เอาไว้ เพราะว่าเขาก็ทำ YouTube อยู่เหมือนกันนะคะ บอกเลยว่าเป็นยิมที่แบบคุณภาพดีจริง ๆ หลังจากที่ชกเสร็จ รักษาตัวให้หายเจ็บนะคะ แล้วก็จะกลับมาหาครูอีกครั้งหนึ่ง
ไทเลอร์ออกกำลังกายชกมวย และก็กินมันเนบตอนเช้าทุกวัน และก็น้ำมันมะพร้าวกับคาเฟ่นะครับ
นี
ไทเล่อร์สุขภาพด
ไทเลอร์สุขีภาพดี น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นพี่มุนเป็นสปอนเซอร์หลักนะคะสำหรับนักมวยท่านนี้
ส ปอนเซอร์ number one ไทเลอร์ครับ
เออ <laughs> โอเค well ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับใครที่มาติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับกิ๊กแล้วก็ไทเลอร์นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้กลับบ้านกันดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม